มาพี่มา เปิดแล้วเปิดแล้วพี่ เดี๋ยวพี่เอาพระวางก่อนแล้วผมให้พี่4,000ให้รู้ว่ามันองค์เดียวกันหรือเปล่า
ใช่องค์เดียวกัน มาอย่างดีพี่
ไหนวางก่อน องค์เดียวกันในรูปนะ ไม่ทันเห็นพระเลยนะเดี๋ยวเลื่อนให้ท่านผู้ชมมาดูก่อน
ครับ
องค์เดียวกันกับที่เขาส่งมานะครับ 4,000แล้วถ้าผมดูแท้ ผมเติมอีก61,000นะ ผมนับเงินก่อน พี่นับเงินก่อน อันนี้ค่ารถ4,000
ครับ
นี่พี่เขามาจากประเทศลาวเลยนะครับผมนี่เขาได้พระมานี่ยังไม่ได้ส่องนะเราดูก่อนนะครับว่าแท้หรือเปล่า แต่ถ้าแท้เนี่ยก็เติมเงินให้พี่เขาอีก61,000นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยองค์เนี้ยจะเป็น65,000นะ โอเคพี่ผมดูแท้นะ เนี่ยสภาพเนี่ยผมดูแท้